สวัสดีครับเรานี้เรามาดูรถ TZR กันนะฮะ TZR-R นะครับ รถปีสามเจ็ดนะฮะ เอกสารก็มีแค่เล่มเขียวนะฮะ มีแค่เล่มเขียวอย่างเดียว ภาษีขาดเกิน ชุดโอนไม่มีนะฮะ ชุดโอนไม่มี ชุดโอนตามได้นะครับ บวก หกร้อย บาท หรือลูกค้าท่านใดจะให้จดทะเบียนให้ใหม่ก็ สามพันสองร้อย บาทนะฮะ จดทะเบียนใหม่โอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะฮะ นะ เรามาดูรายละเอียดรถกันนะฮะ รถสีน้ำเงิน สีน้ำเงินแก้วหรือเปล่าฮะ ชุดสีก็สภาพก็โอเคอยู่ฮะ สวยพอใช้ได้นะฮะ มีตำหนิการใช้งาน ในเล่มเป็นสีแดงขาวนะฮะ ถ้าเราจดใหม่เราสามารถแจ้งเปลี่ยนเป็น แจ้งเปลี่ยนสีได้นะฮะ ก็บางไม้ ก็เหลืองนะฮะ มีร้าว อ่า ชุดสีก็ตีไปสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะแตกนะฮะ แปะสติกเกอร์ไว้ ก็ตามสภาพนะ ซื้อมาขายไปนะฮะ ก็มาจัดนู่นจัดนี่เข้าที่เข้า ที่นิดหน่อย อ่า ถังสภาพดีนะฮะ เช็คแล้วฮะ ถังบางๆ ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะฮะ ถังค่อนข้างสภาพดีเลย นะฮะ อ่า ปลายท่อสนิมนะฮะ ลูกค้าท่านใดซื้อไปก็เปลี่ยนปลายท่อก็จะสวยนะฮะ เป็นสนิม ดุมหลังดำนะฮะ หลังดำล้อหลังสิบแปด ล้อของ Superdrag ขอบสิบแปดนะ หน้าสิบเจ็ด ฝาสีเครื่องตรงนี้ทำใหม่นะฮะ เนี่ย ชุดสีน่าจะชุดสีแท้นะฮะ ชิ้นนี้ไม่มีนะ ทำไมเขาชอบใส่ดุมดำกันก็เพราะว่ามัน หาสเตอร์ง่ายนะฮะ สเตอร์ใช้ของแดดนะฮะ ของแดดของ แอล เอส นี่ได้เลย ไล่ง่าย แล้วมันก็เบานะฮะ สีโครงก็พอใช้ได้นะ ก็บอกชกหน้าก็กึ่ง ดุมหน้าก็กึ่งนะฮะ ยางยังเหลือๆนะฮะ ดอกยังเหลือ ชุดบนก็มีปั๊มบนนะฮะ กับคันเร่ง ระบบไฟก็ ติดนะฮะ มีตำหนินิดหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ มาฟังเสียงกันดีกว่า นะฮะ วาล์วทำงานปกตินะ วาล์วสายสีเหลือง แบตเตอรี่ใหม่นะฮะ คาบูเคเหลี่ยมนะฮะ เครื่องเงียบนะฮะเงียบกริบเลย เครื่องฟิตใหม่นะฮะเงียบๆเลย วาล์ว ปิดเปิดปกตินะเรามาดูระบบไฟ เนี่ยไฟต่ำไฟสูงติดนะฮะ ไฟพาหมาก็ติดนะฮะ ไฟเลี้ยวติดไหมเนี่ย ไฟเลี้ยวกับแต่ไม่ติดนะ ระบบไฟมีติดแค่ไฟหน้าอย่างเดียวนะ ระบบไฟน่าจะมีปัญหาก็ขายตามสภาพเลยนะฮะ ตอนแรกไฟเลี้ยวกับแต่มันดังนะอยู่ดีมันไม่ติดไม่ดังเฉยเลย เบิ้ลได้พอประมาณนะฮะ มันกลางคืนละ ก็ขายตามสภาพเลยนะก็ลูกค้าก็เอาไปเก็บงานเพิ่มเอานะฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีเล่มเขียวนะฮะรถอยู่จังหวัดสุรินทร์จัดส่งได้ทั่วประเทศนะฮะ ก็สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะ ไลน์ก็เบอร์นี้เลย ผมจะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟซบุ๊ค ไปข้างล่างนะฮะ ผมว่าสวยนะทรงได้เลย อ่า ลาก่อนครับ สวัสดีครับ